สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Moji Kung กันอีกครั้งนะครับกับเกม Minecraft Pocket Edition 0.15.6 นะครับ ผมอยากจะ <laughs> เอาอีกแล้วมันเป็นอีกแล้วฮะไม่รู้ทำไมนะ ไฟล์เสียแล้ว คือผมอัดคลิปประมาณ 10 นาทีได้นะฮะ เนี่ยมาทำไอเนี่ยประตูนรกเนี่ย พอตัดต่อเสร็จปุ๊บ ไฟล์เสียปั๊บทันที ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้โกงในการสร้างนะผมก็จะไปขุดเหมืองในนี้นะ ไปกันเลยแล้วกัน ได้เปิดมอนปะวะ เปิด คือเป้าหมายผมคือมาเอา Nether Quartz นะครับ ผมจะได้ทำฟาร์มไก่ย่างอัตโนมัติสักที
ไม่ต้องอาบแล้วเดี๋ยวใส่เสื้อก่อน
โอ้ทางขึ้นลำบากลำบนต้องเปิด Redstone เยอะๆตอนอยู่ในนรก แต่เปิดเยอะมันก็แหลกกุย Nether Quartz ขุดสิครับรออะไรเสียวตกเนี่ย เพื่อมันมีรูไงฮะโอ้โห Nether Quartz ถือว่าเป็นอะไรที่ดีพังพอดีเลย ไปหาอะไรขุดก่อน ไปสำรวจนรกอุ๊ยโอ้ย ต้องการ glowstone นะอุ้ย แต่ต้องการ Nether Quartz มากกว่า ถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไปทำ redstone comparator นะครับ comparator อู้แก๊สชัวร์อย่างนี้แก๊ส ขออนุญาต แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นผมอาจจะไปโลกหน้าได้ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียง ไม่มีเสียงอ่ะฮิฮิฮิเอาโอ้กดอะไรเด้อกดอะไรเด้อ เอา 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 มองไม่เห็นนะนาย ดับสักที อุ้ยโอเคหยุดละ แกนี่นายนี่ ตกแบบดับเบิลเลย ควอด ติดอีก ไม่คิดจะมีปราสาทฮีโร่บายเฮ้ยไม่ใช่ปราสาทเนเธอร์ให้เลยเหรอ ไม่ครับไม่ให้เหรอ เราออกจะใจดี ทุยหลงตัวเอง หยิบ จับสวับ ฮึบ จับ จุบ โอเค เสียงโอ้โหยิงมาแต่ไกลเลย ยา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  มา ดิจิตอลบอกเลย ผมว่าผมตายว่ะ โอ้เชียว มามามาฮึบ กลับไป โฮมลัน โฮมลัน เล่นบ้าอะไรวะเนี่ยเอ้ย อุ้ยเกือบไม่ทันไม่รู้ละไปแล้ว อุ้ยเวนแล้วประตูเนเธอร์พัง โอ้ยชิปละ ชิป แล้ว ไอ้แก๊สเวน โอ้ยต้องไปดิวะ มาเฮือก โชคดีที่ไม่ได้เอาเพชรไป โอ้ไอ้แก๊สเวน นี่บ้าเอ้ย เหล็กหายไปไหนหมดวะ เอาของไปเก็บไปเก็บไปเก็บ แล้วเอา ไฟแช็กไปได้ด้วย ผมไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นเลยนะ นี่แคทเวน เดี๋ยวดิโห โอ้ย เมื่อกี้เห็นนักมากครับนั่นไง เสียงมันมาอีกแล้วไอ้แกโอ้ย โอ้ยแก มา นี่แหละ เกลียดโคตรเกลียด Nether แมกมาครีม Nether quartz เยอะเยอะ ง่ายๆ part นี้มาเอา Nether quartz อย่างเดียว แต่ก็มาสำรวจด้วยแหละรู้สึกมันจะ spawn ใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้ หลังจากที่ประตูพังไปเมื่อกี้มันน่าจะ spawn ใหม่ สำรวจ อุ๊ย เสียดายของ ไม่ถึงช่างมัน ตรงนี้มีอะไรไหม ดีนะไม่ได้เอาเพชรมาเมื่อกี้โหไม่งั้นละจบ ต้องหาใหม่หมดเลย เต็มเลยนะทควอต กด อู้ อุ้ยอันตรายอันตราย ผมกะว่าผมจะทำ Nether Link ไปหมู่บ้านเป็นสีด้วยแหละ ทางรถไฟผมก็ต่อเสร็จแล้วเนาะ ไปต่อนอกรอบ อะไรครับ
กินขนมเปล่า
ไม่ว่างครับ
เปิดประตูแป๊บนึง เหลือเนี่ยทำเองกับมือ
ใคร กูแค้น ช่างมัน
จะต๊อปไม่เหรอ
ไม่เป็นไรจะจบแล้ว
น่ากินมากเลยค่ะ
เอ้ยตัวพี่
ถ่ายรูปไว้หน่อยนะพี่ว่ามันเย็น กินนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมาจีถ่ายลงแม่ง
เฮ้ยแทบตาย ทำตัวเองหน่อยหน้าแดกด้วยจิ
ไปไหนมาทั้งวันเลยน่ะ
ตาย
โอ้โห ยอมรับตามตรงเลยใช่ป่ะ ฮะ เมื่อกี้ก็พี่ผมนะครับ ชื่อหมวยอะเพื่อนเราว่าหมอย
ไปถ่ายรูปไป
หึ เชิญ
โอเค
ไม่ใช่เอา
อุ้ยอย่าเหยียบดิ เหยียบแล้วเนี่ย
เยี่ยม
ทำกับเครื่องไอ้นี่ไงเครื่องอบลมอะ ลมในนี่ไง
กินได้เหรอเนี่ย
ได้
โอเค
โอ้ นึกว่ามันดูแบบ
มันถั่วมันนิดเดียวหัวเล็กๆมันดอกไม้นี่ยังไม่สุกเลยลูกแรก
ดอกไม้
พัฒนา
แล้วเขาไปทำเป็นรูปดอกกุหลาบ
โอ้รูปนี้ก็ได้
เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โหที่ไหนอีกวะ
แช่ตู้เย็น
ในเทลิง รู้สึกว่าผมต้องไปนอกรอบอีกแล้วแหละ
ไม่อยู่ที่ ไทย
นอกรอบหาบ้าน โอเคครับสำหรับวันนี้ซีลแกนเสด็จกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันครับ